นะ ออกทะเลแต่สามขวบ นี่ห้าสิบอ่ะ อ่า ห้าสิบ ออกทะเลแต่สามขวบ เป็นมาทุกทุกคือศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะพอก็ไปเรียนเหมือนเด็กเด็กที่ไปเรียนปกติอะนะมสามอ่ะตั้งแต่ปปอนุบาลจนถึงมมสามเนี่ยพอถึงวันศุกร์ปุ๊บก็โยนกระเป๋าโครมโดดลงเรือกับพ่อออกเรือกับลูกค้ากับพ่อ
ยอด
แซ่บ
ตั้งแต่
อร่อย
สดหวาน
แล้วก็พอ
เยี่ยม
อ่าพอ
หมึกช็อตครับ ช็อตครับ สอดครับ คนนี้เอาสุดแล้ว เยี่ยม อืม
แต่พอ
หัวจ้า
ตัวร้อยห้าสิบเนี่ย เรียบด่วน
เยี่ยม เวลาพระเอกแล้วนะ
ตั้งใจว่าต้อง
ราคาดี
ว่าอย่างน้อยน้ำบ่ายน้ำบ่ายเนี่ยมันน้ำเที่ยงแล้วน้ำแบบจะเบา
สอด
สู้
อืมนางเกาะ เอาปากดิ
สุดยอดว่ะ ยำเปิด จัดไป
ทำไมเขาเอาลงมัน TikTok เขามันบูมวะ ของเราก็คนดูเยอะนะแต่ว่าไม่บูมอ่ะ
เป็นไง
ไม่ขึ้นฟีด
สดสดมาก